วาทะลูกหนังขอเสนอ น้ำตาของเนย์มาร์ ในตอนที่ผมต้องการกำลังใจมากที่สุด ชายคนนั้นในบาร์เซโลนาชายที่เก่งกาจที่สุดในโลกเขาจะเข้ามามอบความรักให้กับผม ประโยคที่เนย์มาร์กล่าวออกมาทั้งน้ำตาถึงชายคนหนึ่งที่จะอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปในวันที่เส้นทางชีวิตมันถูกเปลี่ยนทั้งการเดินทางข้ามทวีปการปรับตัวในแผ่นดินใหม่ในวันที่ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อย่างไรก็ตามทุกช่วงเวลาที่ย่ำแย่จะมีชายคนหนึ่งที่ยืนเคียงข้างเนย์มาร์เสมอมา ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยนายนะ อย่าอายอย่ากลัวฉันหรือใครก็ตามในสโมสรนี้ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยนาย ข้อความจากเมสซี่ในตอนที่เนย์มาร์ถึงแผ่นดินสเปนเขาดูแลดาวรุ่งคนนี้เหมือนกับน้องชายคนหนึ่งไม่ว่าในหรือนอกสนามไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามในวันที่เนย์มาร์ล้มลงเมสซี่คือคนที่คอยประคองเขาเอาไว้มีอยู่เกมหนึ่งในช่วงพักครึ่งเนย์มาร์นั่งร้องไห้ในห้องแต่งตัวด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่างที่มันสั่งสมและเขาไม่สามารถเล่นฟุตบอลในแบบฉบับของตัวเองได้ในตอนที่น้ำตาอาบบนใบหน้าในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเนย์มาร์และพูดกับเขาว่า เมื่อนายมาถึงที่นี่ นายก็ต้องเป็นตัวของนายเองนายต้องมีความสุขแบบเดียวกับที่ซานโตสอย่ากลัวที่จะทำผิดพลาดขอให้เล่นในแบบที่ตัวนายเป็น และเมสซี่คือคนที่พูดประโยคนี้ และสุดท้ายเนย์มาร์กลายเป็นตำนาน เอ็ม เอส เอ็น สามประสานที่ดีที่สุดในโลกเหล่านักเตะเกมรุกที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์นี่คือคำขนานนามของพวกเขาไม่มีใครหยุดยั้ง เอ็ม เอส เอ็น ได้ แต่แล้วเมื่อถึงวันหนึ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนย์มาร์ตัดสินใจย้ายออกจากบาร์เซโลนาเพื่อไปสร้างตำนานบทใหม่ที่เปแอสเชและในทางกลับกันมันคือการปิดตำนาน เอ็ม เอส เอ็น และจบเรื่องราวของพี่ชายกับน้องคนหนึ่งมันจบแล้วมันจบลงแล้วจริงๆทั้งสองคนต้องแยกทางกันนับตั้งแต่ตอนนั้น แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้สีเสื้อจะเปลี่ยนไป แต่ความทรงจำในหัวใจมันไม่เคยเปลี่ยนตาม ทุกครั้งที่มีการให้สัมภาษณ์ถึงกันและกันการตอบคำถามของทั้งสองคนมันไม่มีอะไรนอกจากความรัก และความผูกพันเสมอมาจนถึงณตอนนี้เมสซี่ก็ยังอยากให้เนย์มาร์กลับไปที่บาร์เซโลนาอีกครั้ง ส่วนสำหรับเนย์มาร์คงไม่มีอะไรเป็นคำตอบได้ดีกว่าน้ำตาของเขาอีกแล้ว น้ำตาแห่งความรักน้ำตาแห่งความผูกพันโดยครั้งหนึ่งเมสซี่เคยกล่าวว่า ความจริงคือฉันยังคิดถึงนายนะ เราอยากทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกับนาย ไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าในหรือนอกสนาม ดูแลตัวเองด้วยนะ เนย์มาร์ ลีโอเนล เมสซี่ ในท้ายที่สุด เส้นทางชีวิตของสองนักฟุตบอลที่เดินแยกทางจากกันไป บางคนอาจบอกว่าที่เนย์มาร์ย้ายทีม เพราะเขาต้องการเป็นที่หนึ่ง เขาไม่ต้องการอยู่ภายใต้ร่มเงาของเมสซี่ เขาต้องการเป็นนักเตะอันดับหนึ่งของโลก แต่ในความเป็นจริง สิ่งเดียวที่เนย์มาร์คิดกับเมสซี่ มันอาจจะไม่มีอะไรมากกว่าคำว่าพี่ชาย พี่ชายที่ดีที่สุดในโลก พี่ชายที่เก่งกาจที่สุด และพี่ชายของตัวเขาเอง มันก็แค่นั้น เมสซี่เป็นคนที่ผมคิดถึงในทุกวัน เขาเป็นชายที่ผมจะจดจำไปตลอดชีวิต เนย์มาร์